สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปจังหวัดหนองคาย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นที่น่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก และไปเที่ยวชมวัดโพธิ์ชัย ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญ และถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย และเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนสองฝั่งลุ่มน้ำโขง รวมทั้งประชาชนคนไทยโดยทั่วไป นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก แวะเวียนมาเยี่ยมชม เพื่อกราบสักการะขอพรหลวงพ่อพระใสเพื่อความเป็นสิริมงคล เชิญรับชมครับ วัดโพธิ์ชัยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ สิบหก ไร่ สามงาน เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ตารางวา เป็นสำนักเรียนปริยัติธรรมประจำจังหวัดหนองคาย และเป็นสำนักของเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ฝ่ายมหานิกาย ตามประวัติ วัดโพธิ์ชัย เดิมเป็นวัดร้าง ตั้งอยู่บริเวณบ้านไผ่ มีชื่อเรียกกันว่าวัดผีผิว ไม่ปรากฏหลักฐานเมื่อแรกสร้าง สันนิษฐานว่าเป็นพระอารามสำคัญของเวียงจันทร์มาแต่เดิม จนเมื่อท้าวสุวธรรมมาหรือบุญมา ได้สร้างเมืองหนองคายขึ้นที่บ้านไผ่ มีการเชิญพระพุทธรูปสำคัญของเวียงจันทร์ที่ยึดมาได้คราวปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์มาไว้ที่วัดหอกองในปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่บริเวณวัดหอกอง ทำให้เกิดเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ต่อหน้าพระเสริม จึงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเมืองขุนนาง และข้าราชการทั้งหลาย บางก็ว่าเป็นอาเพศ บางก็ว่าเป็นลางบอกเหตุว่าพระเสริมต้องการเสด็จไปวัดอื่น บางก็ว่าวัดหอกองเป็นวัดเล็ก ไม่เหมาะที่จะนำพระพุทธรูปที่พระมหากษัตริย์เวียงจันทร์ทรงสร้างมาประดิษฐานไว้ในที่แคบๆเช่นนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้น พระปทุมเทวาภิบาลเจ้าเมืองและกรมการเมืองหนองคาย จึงได้ปรึกษาหารือกันจนในที่สุดได้มีมติว่าต้องหาสถานที่เพื่อสร้างเป็นวัดใหญ่ และอัญเชิญพระเสริมไปประดิษฐานอยู่ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวก็คือวัดผีผิว วัดผีผิวเป็นวัดร้างที่มีความสำคัญมาแต่ครั้งอดีต ภายในมีพระเจดีย์ลาวโบราณที่งดงามประดิษฐานอยู่ แต่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ดังนั้นจึงมีมติในการบูรณะวัดผีผิว และเปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดโพชัย เมื่อกรมการเมืองหนองคายมีมติดังกล่าวแล้ว พระปทุมเทวาภิบาลเจ้าเมือง ได้นำความเข้าปรึกษากับท่านยาคูหลักคำ พระเถระชั้นผู้ใหญ่สูงสุดของเมืองหนองคาย ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง พระปทุมเทวาภิบาลเจ้าเมืองหนองคาย ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีท่านยาคูหลักคำเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทำการยกวัดโพชัยจากวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ให้เป็นวัดที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา พร้อมกับบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะเป็นที่จำพรรษาของพระภิกษุและสามเณรขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง เมื่อทำการบูรณะและยกวัดเสร็จแล้ว พระปทุมเทวาภิบาล ได้นิมนต์ท่านยาคูหลักคำมาเป็นเจ้าวาดวัดโพชัย และได้ประกอบพิธีอัญเชิญพระเสริมจากวัดหอกอง มาประดิษฐานที่สิมหรือพระอุโบสถวัดโพชัย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวัดโพชัยก็กลายมาเป็นวัดหลวงประจำเมืองหนองคาย เนื่องจากเจ้าเมืองเป็นผู้สร้างหรือบูรณะขึ้น วัดโพชัย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเป็นองค์ประธานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดโพชัย เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และ ประกอบพิธีผูกพัทธสีมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ปัจจุบันมีพระราชรัตนาลงกรณ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสิทธิ์สุวีโรเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อพระใส เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย มีพระพุทธลักษณะงดงามมากหล่อด้วยทองสีสุกหรือที่เรียกกันว่าทองลูกบวบสีสดใส มีขนาดหน้าตักกว้างสองคืบแปดนิ้ว สูงจากพระชงเบื้องล่างถึงยอดพระรัศมีหรือเกศสี่คืบหนึ่งนิ้ว จากประวัติโบราณแห่งวงกษัตริย์แคว้นล้านช้าง พระเจ้าแผ่นดินมีพระราชธิดาผู้เลอโฉมถึงสามพระองค์ พระราชธิดาทั้งสามพระองค์นั้นก็ทรงล้วนเป็นเจ้าศรัทธาอันยึดมั่นต่อคุณงามความดีมาโดยตลอด โดยเฉพาะ พระพุทธศาสนา พระธิดาทั้งสามในตำนานเพียงแต่กล่าวไว้โดยย่อว่า พระธิดาสุข คือพระพี่นางองค์ใหญ่ พระธิดาเสริมคือองค์กลาง และพระธิดาใสคือพระองค์น้องสุดท้อง พระพุทธรูปสำคัญของสามพระธิดานี้ แต่เดิมได้ประดิษฐานอยู่ณนครสำคัญสำคัญมานานแค่ไหนก็ไม่ปรากฏ แต่ที่ระบุไว้ก็คือ พระพุทธรูปทั้งสามองค์ ได้มาประดิษฐานณนครเวียงจันทร์เป็นเวลาช้านานแล้ว ต่อมาพระเจ้าธรรมเทวงศ์พระมหากษัตริย์แห่งนครเวียงจันทร์ ได้เชิญไปประดิษฐานไว้ที่เมืองเชียงคำหรือเมืองตุลาคม เพราะในการครั้งนั้น เมืองเวียงจันทร์เกิดกลียุค ประชาชนมีความเดือดร้อนวุ่นวายมาก จากนั้น เมืองเวียงจันทร์ได้เปลี่ยนแปลงเจ้าปกครองนคร จะเป็นยุคใดไม่ปรากฏหลักฐาน ซึ่งในครั้งนั้น ได้มีการเชิญพระพุทธรูปสำคัญทั้งสามองค์ มาประดิษฐานไว้ที่นครเวียงจันทร์อีกครั้ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ในรัชกาลของพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงครองราชย์ได้สิบปี ก็เกิดสงครามขึ้นระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงศรีสัตนาคณหุตหรือเมืองเวียงจันทร์ ขณะนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้เป็นจอมพลยกทัพไปตีนครเวียงจันทร์ พระพุทธรูปทั้งสามองค์ จึงถูกพาไปหลบซ่อนเสียในเมืองเชียงคำดังกล่าว นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งในการถูกย้ายหนีอยู่หลายครั้งหลายคราว ดังที่มีการจารึกไว้ในประวัติเมืองเวียงจันทร์ ต่อมา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์เป็นกบฏ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพเป็นจอมทัพยกพลมาปราบ จึงได้อัญเชิญพระสุขพระเสริมและพระใสลงมาด้วย โดยอัญเชิญลงมาจากภูเขาควาย ขึ้นประดิษฐานบนแพไม้ไผ่ ซึ่งผูกติดกันอย่างมั่นคง ล่องมาตามลำน้ำเงิม เมื่อลงมาถึงตรงปานเวินแท่นในขณะนั้นเกิดอัศจรรย์ แท่นของพระสุขได้เกิดแหกแพจมลงไปในน้ำ โดยเหตุที่มีพายุพัดแรงจัด และบริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวินแท่นจวบจนปัจจุบัน จากนั้น การล่องแพก็ยังล่องมาตามลำดับจนถึงแม่น้ำโขง บริเวณปากน้ำงึม เยื้องกับบ้านหนองกุ้งอำเภอโพนวิสัยจังหวัดหนองคาย ก็ได้เกิดพายุใหญ่เสียงฟ้าคำรามคะนองร้องลั่น ในที่สุด พระสุขได้แหกแพจมลงไปในน้ำ จากนั้น สภาพอากาศที่วิปริตแปรปรวนต่างๆก็ได้หายไปเป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง บริเวณนั้นจึงได้ชื่อว่าเวินสุข และพระสุขก็จมอยู่ในน้ำตรงนั้น มาจนถึงปัจจุบันนี้ จึงยังคงเหลือแต่พระเสริมพระใสที่ได้นำขึ้นมาถึงเมืองหนองคาย พระเสริมนั้น ได้ถูกอัญเชิญไว้ประดิษฐานณวัดโพชัย ส่วนพระใส ได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดหอกล่อง หรือวัดประดิษฐธรรมคุณ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็นซึ่งเป็นข้าหลวง อัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยหนองคายไปกรุงเทพ และอัญเชิญพระใส จากวัดหอกองขึ้นประดิษฐานบนเกวียน จะอัญเชิญลงไปกรุงเทพด้วย แต่พอมาถึงวัดโพชัย หลวงพ่อพระใส ได้แสดงปาฏิหาริย์จนเกวียนหัก จึงอัญเชิญลงไปไม่ได้ ได้แต่พระเสริมลงไปกรุงเทพประดิษฐานณวัดปทุมวนาราม ส่วนหลวงพ่อพระใส ได้อัญเชิญประดิษฐานณวัดโพชัยเมืองหนองคายจนถึงปัจจุบัน จากความอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระใส จึงได้สมญาว่า หลวงพ่อเกวียนหัก พระอุโบสถ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เป็นอาคารจตุรมุข โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ทรงไทยประยุกต์หลังคาทรงจั่วซ้อนกันสี่ชั้นสามตับ มุงด้วยกระเบื้องดินเผา หน้าบันบนสุดประดับด้วยพระปรมาภิไธยย่อภปร ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ถัดลงมาเป็นรูปตาพญาครุฑแสดงถึงความเป็นพระอารามหลวง มีลายไทยเครือกนกประกอบอยู่โดยรอบ ถัดลงมาเป็นซุ้มปราสาทห้าซุ้ม โดยแต่ละซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆซุ้มละองค์ บันไดทางขึ้น เป็นรูปปูนปั้นพญานาคคู่มีทั้งหมดสี่ด้าน มีสี่ประตู เปิดเข้าตัวโบสถ์สามประตูคือประตูด้านหน้าและด้านข้าง ส่วนด้านหลังปิดไว้ กรอบประตูเป็นซุ้มยอดปราสาท บานประตูและบานหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักลวดลายอย่างสวยงาม ภายในประดิษฐานหลวงพ่อพระใส พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย ภาพจิตรกรรมฝาผนัง อยู่ผนังภายในพระอุโบสถ เป็นภาพวาดสมัยใหม่ เขียนเรื่องราวพุทธประวัติ เทพชุมนุม วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอีสาน ประเพณีฮีสิบสอง และตำนานพื้นบ้านต่างๆ รวมทั้งประวัติพระสุข พระเสริม พระใส ซึ่งมีทั้งที่วาดแบบไทยและแบบเสมือนจริง เจดีย์พระธาตุอรหันต์ เป็นพระธาตุก่ออิฐถือปูนสีขาว รูปสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง กว้างหกเมตร ยาวหกเมตร สูงสามสิบเมตร ที่เรือนธาตุขององค์พระธาตุ มีรูปปูนปั้นหน้ายักษ์ประดับอยู่ด้านหน้าองค์พระธาตุ แต่เดิมชาวหนองคายเรียกพระธาตุองค์นี้ว่าธาตุยักษ์ ตามตำนานกล่าวว่าเป็นเจดีย์เก่าแก่สร้างขึ้นในยุคของการบูรณะพระธาตุพนมครั้งที่สอง เป็นที่บรรจุพระธาตุของพระอรหันต์ทั้งห้า ซึ่งเป็นผู้ที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุตามสถานที่สำคัญต่างๆ ตามในตำนานอุรังคธาตุ ศาลาสรงน้ำหลวงพ่อพระใส สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทยจตุรมุขหนึ่งชั้น ศิลปะไทย มีเจดีย์อยู่บนยอดวิหาร เมื่อเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี จะอัญเชิญหลวงพ่อพระใสมาประดิษฐานไว้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว มากราบไหว้สักการะสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ศาลาการประเรียนสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ทรงไทยจตุรมุขสองชั้น ชื่อว่าศาลาพระเวทีวุฒิกร ซึ่งเป็นนามของอดีตเจ้าอาวาสวัดโพชัย หอระฆังตั้งอยู่กลางสระน้ำด้านหลังศาลาสรงน้ำหลวงพ่อพระใส เป็นอาคารสถาปัตยกรรมศิลปะแบบทรงไทยประยุกต์หน้าบัน มีรูปลายเครือกนก ซึ่งเป็นศิลปะไทยอย่างสวยงาม ซึ่งหอระฆังนี้ก่อสร้างในวัดทุกแห่ง เพื่อตีบอกสัญญาณเวลาแก่พระสงฆ์ในการลงทำวัดและประกอบกิจของสงฆ์ ศาลาบำเพ็ญกุศล มีทั้งหมดจำนวนสามหลัง สร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังที่หนึ่งเป็นที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน หลังที่สองและหลังที่สาม ปัจจุบันใช้เป็นสถานที่ทำบุญสะเดาะเคราะห์และบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพระใส แท้งน้ำรูปบาท ตั้งอยู่บนโครงสร้างสูง เป็นรูปบาทของพระสงฆ์สีขาว รูปลักษณ์ไม่เหมือนที่แห่งใด กำแพงวัด โดยรอบเป็นแผ่นปูนปั้นรูปนูนต่ำจำนวนมากมายหลายรูป บอกเล่าถึงเรื่องราวพุทธประวัติ ขนบธรรมเนียมประเพณี และการละเล่นของชาวอีสาน แต่ละรูปน่าสนใจและมีสีสันสวยงามเป็นอย่างมาก ในช่วงวันสงกรานต์ของทุกปี จะมีงานสมโภชและอัญเชิญหลวงพ่อพระใส ประดิษฐานบนรถบุษบกชื่อว่าพุทธปฏิมาราชรถ โดยจัดขบวนแห่ไปรอบเมือง พร้อมกับ พระพุทธรูปของวัดต่างๆในจังหวัดหนองคายอีกหลายองค์ที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกัน ให้ชาวหนองคายได้สรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอีกด้วย ถือว่าเป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดหนองคาย และในวันเพ็ญเดือนเจ็ดของทุกปี จะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟที่วัดโพธิ์ชัย เพื่อจุดบูชาถวายหลวงพ่อพระใสอีกด้วย ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมของประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ